ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่เบิดทุกคนเนาะเบิดทุกท่านนี่มาพบมาพ้อกับลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องมาพบมาพ้อก็ขอสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าว่าอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนาะกับลุงใหญ่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลุงใหญ่ Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็สิเข้ามาทางบ้านของน้องดำอีกแล้วพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องเนาะ เฮากะบ่ได้มาทางเฮือนน้องดำกันหลายมื้อเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นก็เข้ามาเยี่ยมยามเบิ่งว่าชีวิตน้องดีขึ้นแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะอาเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะเฮากะมาทางเฮือนน้องดำอีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นว่าเป็นยายน้องเพิ่นแวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวอีกพี่น้องเนาะทางเฮาก็หลายมื้อแล้วเฮาบ่ได้มาหาน้องดำเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาหาเพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่าวพามาแล้วนะสบายดีบ่าวพาบ่าวพามาเฮือนน้องดำเนาะ
โดยมาครั้งแรกลุงใหญ่เลย
มาเยี่ยมยามทาง โอ้บ่าวพามาครั้งแรก
โดย
โดยโดยโดยอ่า
อ่าเพิ่งมาถามทางมาเป็นไงนี่ให้อันบ่าวเฒ่ามันมาส่ง
<laughs> โอ้บ่าวพามากับไผบ่าวบิกกี้
ครับบ่าวมิกโดย
โอ้ยฮะบ่าวพาก็มาครั้งแรกสัมภาษณ์น้องเรียบร้อย
กำลังใกล้สีแล้วนี่ล่ะโดย
โอ้
ให้
โอ้โอ้โอ้หาลุงใหญ่หัก
มาให้พี่น้องเบิ่งฮื้อชานน้องเอื้อยเพิ่นนี่แหละ
อ่า โดยโดยลุงใหญ่หากะมาสิเข้าไปสัมภาษณ์น้องมึงเนาะไปหาเยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่นนำพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาแต่โดนแหละเนาะ
ทางน้องก็สัมภาษณ์เอื้อย
โดยโดยโดยอ่ะสบายดีบ่าววิกโอ
โดยสวัสดีเจ้าเนาะโดยเนาะ
้ มาอ่ะก็มาครั้งแรกบ่
โดยเจ้า
โดยโดยโดย
เอาลุงใหญ่มาครั้งแรกบ่หรือว่าจะครั้งแรกเนาะ
บ่ลุงใหญ่มาสองสามครั้งเลยได้มาหาน้องดำเพิ่น
โดยเจ้าเนาะ
โดยโดยโดยสิพากันไปทางไหนบาทนี่
อาจสิกลับบัดนี้
อ๋อ
โดยเจ้า
อ๋ออ๋อโดยโดยโดยอ่ะ
อ่าโดยเนาะอ่ะสบายดีเนาะ
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจอันนี้คือบ่าวบิ๊กเพิ่นเนาะรุ่นน้องเพิ่นมาทักทายทางลุงใหญ่พี่น้องเนาะอ่าเฮาก็เข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่นเลยสบายด
โดยโดยเจ้า
สบายดี
เนาะโดยอ่ามาแล้วเป็นจั่งใดเฮาบ่ได้มาเยี่ยมยามน้องแต่หึงเติบแล้ว <laughs> ใช้ลูกไปใช้มันนี่ลูกนอนบ่
โดย โด ย เพิ่นนอนโดย
อ๋อนอนอยู่ในเนาะ
โดยเพราะว่าอากาศย้านเพิ่นครึ้มอยู่
โดยโดย
ย้านฝนตก ก็เลยให้เพิ่นนอนทางอยู่เทิงโดย
แม่นแม่นแม่น แม่นเพิ่นนอนอยู่ในเนาะ
โดย
โดยโดยโดยอ่ะเฮาก็ได้มาหาน้องเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเนาะเป็นเทื่อที่สามแล้ว
โดย โดย
<laughs> แวะมาหาน้องเพิ่น
โดย
บ่ได้หาบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว
โดย
เป็นจั่งใดลูก
อยู่ดีมีแอยู่โดยโดย
อยู่ดีมีแฮงเนาะ โดยอยู่ดีมีแฮงคือเก่าเนาะ
โดย
โดยโดยโดยอ่าทางเฮาก็ได้เข้ามาทางเฮือนน้องดำมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยมื้อนี้เฮาก็มาเยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะอ่า
โดย
สบายดี
สบายดีลุงจันทร์โดยโดยโดยเฮาก็ได้มากับลุงจันทร์คือเก่าพี่น้องเนาะ
โดยโดย สบายดี โดย
โดยโดย
สบายดีสาวดำเนาะ
โดย
โดย
โดยน้องดำอ่าอยู่ผู้เดียวว่าวันนี้ดุ
โดย อยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นเสียหญ้าสิเฮ็ดสวนอยู่โดย
โอ้ โอสิเฮ็ดสวน
โดย สิปลูกผัก
โดยโดย
แล้วก็มี
ทางน้องน้อยไปไสบ่ละ
เพิ่นนอน
นอนอยู่ใน
นอน
โดย
นอนมื้อนี้
โดย
โดย
บรรยากาศก็ครึมๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
โดย
โดย
คือฝนก็
บรรยากาศครึ้ม
อ่าฝนก็ตกหยี่ๆอยู่
โอ้น้องนอนมื้อนี้เนาะมาแต่ละเทื่อก็มีอุ้มน้องอยู่ตลอดมื้อนี้บ่ได้อุ้มเนาะ
โดย โดยมื้อนี้ฝนตก
เออฝนตกอันนี้ตกอีกแล้ว
ก็เลย ให้เพิ่นนอนอยู่เทิง
โดยโดย
โดย เพราะว่าอากาศนั่นแน่ โดย
อากาศมันอยากหนาวเลยเนาะ
ก็เลยอยู่ระเบียงนอกเนาะ
โดย โดยมันแดดแล้วก็เอาเพิ่นลงมาไว้นี่แหละ
อืม
โดย
อืม
ตกอีกแล้วนี่ฝนก็ฝนมือมาเนี่ย
โดย ก็ทางยายเพิ่นเสียหญ้าเนาะทางพุ่นเนาะ
อ่า
โดย
อืม
สิปลูกผักบ่
โดย
โอ้
ทางเฮาก็เข้า
เสียหญ้า
ปลูกผักหั้น
มา เยี่ยมยามน้องเบิ่งเนาะบ่ได้
พอได้
โดย
มาแต่โดนแล้วกับลุงจันทร์ก็
โดยก็มา
โดย
เออวันนี้ก็ได้
หลายมื้อแล้ว
แวะเข้ามาถามน้องเพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
โดยอ่ามากับความย้อนว่าเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
โดย
เป็นมีผู้เข้ามาสัมภาษณ์หลายบ่
เพิ่นหาก็สิเฮานี่แหละทาง
โอ
เอ
ไทบ้านนี่ทาง
้หากะสิเฮา
อ
โดย
สองคนนี่บ่
มีจักสองคน
โดย
อืม
เพราะว่าว่ายังบ่มีผู้มาช่วยเหลืออีกบ่
บ่
อ๋อยังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
อืมเพราะน้องเพิ่นก็คือข้าวน้ำก็ยังยังอยู่บ่
โดย ยังอยู
อืม
อ๋อยังอยู่เนาะ
่
ยังมีกินอยู่เนาะ
อืม
ตั้งแต่เขาเบาเวงกับเขาเบาพะหมีสาวลำพรเอามานั่นแหละ
เอ่อ
โดย
โดยโดย
ยังอยู่เนาะ
โดย
อ่าก็ยังดีเนาะยังว่ายังมีอยู่
โดย โดย
การว่าทำมาหากินมันก็ยากลำบากเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
แม่นแหละก็ยินดีนำถ้ายังมีกินอยู่ก็เนาะ
โดย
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 ทางเฮาก็เข้ามาด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
โดย
เพราะว่าบ่มีหยังแบบที่มาฝากน้องพี่น้องหั้นน่ะ
โดย
มา <laughs> ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยน้องเนาะ
แม่น
โดย บ่เป็นหยัง
มาเยี่ยมมายามเบิ่งพี่น้อง
เยี่ยมยามคือเก่าแหน่
โดย
เออ
คือเราเคยมาเนาะ
โดยก็ขอมก
โดย
เคยมาหาสู่
ขอบใจเพิ่น
โดย
กันโดย
แหละ
โดยโดยขอบใจขอบใจ
มาเป็นกำลังใจให้น้องนำเนาะ
อ่า ก็เป็น
โดย
โดย
กำลังใจให้น้องสู้ๆเนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าครอบครัวของน้องก็ทุกข์ยากพี่น้องเนาะ
โดย โดย
ก็คือว่าได้สัมภาษณ์ไปแต่ละครั้งแต่ละเทื่อก็ฮู้เห็นนำกันเนาะครอบครัว
โดย
โดย
น้องเพิ่นก็ขาดๆเขินๆทุกข์ยากเฮาก็
โดย
แม่น
ก็เลยช่วงนี้ก็ได้มามีผู้มาซอยนี่แหละน้องก็มีข้าวสารกินนี่แหละเนาะ
โด
โดย
ย
โดยทางเฮาก็ยินดีนำแล้วก็ขอขอบ
โดย
อ่าก็สิท่วงสิทันอยู่ดอกบัดเนาะ
มุก โดย เฮาก็
ก็หาไปก็โดย
ไปหา
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละหาก็
โอ้
เอ่
โดย
โดยโดย
อการยังไข่เนี่ยเฮามีข้าวเมียนน่ะเนาะ
โดยก็ซื้อพวกพริก ปลาแดก แป้งนัวแบบนั้น
อ๋อ
อืม
โดย
ก็
ตัวนี้มันก็สิหาง่ายอยู่เนาะ
โดย ไว้เวลาจำเป็นโดย
เล็กๆน้อยๆมันก็สิบ่เปลืองปานใดเนาะลุงใหญ่
อืมเพราะว่าเฮามีข้าวเมียนน่ะเนาะ
โดย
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 อืม
เขาเลยหา
ถ้าแบบว่า
หาแต่ในกบในกินในอยู่ในกินไว้ซั่นซะเนาะ
อืม แม่นถ้ามีผู้เข้ามาช่วยอีกก็คือสิดีเนาะเพราะว่าเฮาก็บุญเมียนหั้นนะเฮาก็เออก็คือว่าแหละเนาะแล้วแต่บุญแต่นั่นเฮาเนาะ
โดย โดย โดย
เพิ่นเข้ามาช่วยก็
อืม
ดีอกดีใจนำ
ก็เพิ่น ก็สอบมกขอบมกขอบใจเพิ่นนั่นแหละโดย
แม่นแม่นแม่นขอมกขอบใจที่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือเฮา
โดย
จั่งซั้นโอ้ยชีวิตเฮาก็ลำบาก
โดย
เพื่อว่าสิหาซื้อข้าวซื้อน้ำอีก
โดย
จะหาซื้อพริกไปเดะแป้งนัวเงินคำก็หายากพี่น้องเนาะ
โดย
หายาก
เครื่องของก็แพง
เนี่ย
โดย
อ๋อ
บ่ไปเสียหญ้ามันง่ายบ่พุ่นน่ะ
ว่าสิไปไปมาแล้ว
โอ้
อืม
ลุให้แล้วก็มาโดย
ดุให้ อืมเข็มแน่เนาะเข็มไปถิ่มแน่เนาะ
น้องอันตะกี้นั่นก็แต่ทางลุงใหญ่เขามาว่าเป็นนั่นยังบ่ได้ไปกวดเลยบ่
โดย ไปแล้วไปเมื่อวาน
เออไป
โอ
นี้
วานนี้
้
โดย
เพิ่นว่าแนวใดลูก
เพิ่นก็ว่าเต้านมติดเชื้อเต้านมอักเสบคือเก่าโดย
อ๋อ
เต้านมอักเสบ
เพิ่นจัดยาจัดหยังให้บ่
โดย โดยหมดห้าแสน
โอ
อื้
โดย
ม
อักเสบหมายถึงอ่า
มันติดเชื้อ
มันติดเชื้อ
ติดเชื้อซื่อๆ
โดย
มันติดเชื้อถ้า
ข้าก็ย้านแบบย้านเพิ่นลุกลามไปเป็นแบบ
อื
แม่นแม่น
ม โดย
ที่เราแบบย้านนั่นแหละโดย
อื
ผู้ข้าก็ถามเพิ่นว่า
ม โดยโดย
ว่ามันสิเกี่ยวข้องกับมะเร็งบ่เพิ่นว่าบ่ผู้ข้าก็พอได้มีแรงไปแบบว่าสู้ไป
แม่นแม่นแม่น
อื
อีก
ถ้า
ม
โดย
ถ้าเราบ่รักษามันสิแบบ
โดยโดย
โดย
เกี่ยวข้องไปกับมะเร็งแม่นหยังเนาะมะเร็ง
โดย
แม่น
เต้าเต้านมไปทางจันแต่ว่า
ติดเชื้อซื่อๆนี่เนาะ
โดยก็
เออติดเชื้อแบบว่าเราก็
โดยเพิ่นวางยามาให้
อืม
หมดห้าแสนแต่เพิ่นว่าหมดอันนี้ให้มาต่อผู้ข้าก็
เออ
โอ้
ต้องหาเงินอีกแล้วเนาะ
เพราะว่าโดย
โดยโดยโดย
ต่อ
มื้อใดเพิ่นนัดอีกอะหมอนัดอีกมื้อใด
อืม
เพิ่นให้หมดยาที่เพิ่นวางมาให้เพิ่นวางมาให้ได้สามมื้อสี่มื้อโดย
โอ้ โอ้
อ๋อเพิ่นวางยาให้นั่น
จึงได้มาให้
ไวๆนี่เนาะ
วางยาให้สี่มื้อ
โดย โดย
แล้วห้าแสนบาดนี้
อืม
โดย
บัดนี้แหละหลังจากสี่มื้อนั้นให้ไปต่ออีกบาดนี้
ไปต่อ
โดย
โอ
ยาอีก
้ยหาเงินนำบ่ท่วงบ่ทันแล้วนี่เนาะ
ผู้ข้าก็ โดย เพราะว่าเราคันเราได้มาดำเล็กดำน้อยเราก็พอได้ซื้อแบบแนวจำเป็นไป
อืม
แม่นแม่น
โดย
แบบนั้นโดย
เราได้ไปหามาได้เด็กน้อยว่าชื่อประเดะเป็งนัวเนาะ
โดย แล้วเพิ่น
บ่ได้พอสิไปเอายาบาดนี้
ถาม โดย ข้าถามเพิ่นค่าใช้จ่ายต่อเอายาในมื้อแบบมาเอาเทื่อหนึ่งเท่าใดเพิ่นก็ว่าให้ไล่มาโลดมื้อละแสนห้า
ว่
โอ
ข้าก็
า
้
โดย
มื้อละแสนห้า
ข้าก็เลยหยุดก่อนโดย
เนาะ สองมื้อสามแสนหาเงินใช้ได้เนาะ
เออแสน
โดยผู้ข้ากินอันนี้ผู้ข้าก็พู้นแหละ พอหาอยู่หากินไปแบบนั้นโดย
อ๋อ ถ้าเรากินบ่ต่อเนื่องก็ย้านมันอักเสบไปเนาะ
โดย
อ๋อ เพิ่นก็ว่า
มื้อละแสนห้า
ให้กินต่อเนื่องไปเรื่อยๆบ่
โดย กินแบบจนหายพู้นล่ะโดย
โอ้
กินจนกว่าจะหายขาดเนาะ
โดย
กินไปเรื่อยๆน้องเนาะ
อืมโดยโดย
โอ้ก็ลำบากคือกันเนาะ
โดย
บ่มีเงินมีคำไปต่อแล้วแบบนี้จักเอา
โดย
มื้อละแสนห้าสี่
ทางใดเนาะ
โดย
มื้อก็หกแสนเนาะ สองมื้อสามแสนสี่มื้อหกแสน
เอามากินกันสี่มื้อ
สี่มื้อบ่ล่ะเพิ่นให้ไปทีหนึ่งอะสี่มื้อเนาะ
สี่มื้อ
ถ้าหมดยาเพิ่นแล้วก็
หมดยา
โอ
ไป แล้วก็เราก็แบบ
้
เพิ่นว่าให้ไล่เอาโลดมื้อละแสนห้า
อืม
ผู้ข้าก็เลยโอ้
โอ้
แพง
ถ้าลักษณะสิบมื้อก็ล้านห้าเนาะ
แพงแท้โดย โดย
อืม
ผู้ข้าก็เลยว่าแพงแท้
สี่มื้อก็ล้านห้า
โอ้ย
โดย แต่ก็ กินหมดอันนี้ผู้ข้าก็ไม่ได้เงินแล้วก็หยุดไป โดย
อืม
โอ้ยเนาะ
<coughs> มันเป็นเพบ่หรือว่าหรือว่าเป็นจั่งใดล่ะบ่ได้เป็นเพบ่
<coughs> บ่ได้เป็นแผลแบบ
บ่
โอ
มันอักเสบข้างในนี่
้เป็นอักเสบซื่อๆ
อ่า
โดย
มันเป็นแบบเป็นแป้งเนาะน้องเนาะ
อืม
โดย
เป็นแป้งแบบอักเสบนะ
อืม
บางเทื่อเรา
ใครอยู่เลยไปกวดเฮารู้เรื่องบัดนี้เนาะก็สิ
อ่า
โดย
สะเบาใจลงอยู่เนาะ
อ่า
โดย
เราไปกวด
อ่า
ข้า
เราก็
ก็สิบ่
ไปเมื่อวานนี้โดย
โดย
ก็ยากนำเงินคือเก่าเนาะ
อืม
โดย
เป็นจั่งใดก็ให้กำลังใจทางน้องดำเพิ่นเนาะ
เงินก็บ่ท่วงบ่ทัน โดย
โดยก็ขอมก
ให้โดย
โดยโดยโดย
ขอบใจเด้
ให้น้องดำสู้ๆต่อ
อ
โดยโดย
ไปเนาะ
โดย
สู้ๆต่อไปทางเราก็อยากช่วยก็บ่มีเนาะจักแนว
อืม แม่นอยู่
โดย
ใด ลุงจันทร์เอ้ยเราก็
โดยบ่เป็น
<laughs>
อยากช่วยน้องเพิ่นก็เฮ็ดได้ได้แล
หยัง โดย
โดย้
วพี่น้องเอ้ยคันบ่มี
เห็นเพิ่นเฮามาเยี่ยมมายามผู้ข้าก็ดีใจ
โ
แม่นอยู่
แล้วโดย
ดยโดยเราก็มีแต่ความห่วงใยเนาะความ
โดย
โดย
ห่วงใยความเป็นห่วงน้องก็ได้มาแวะมาเยี่ยมมายาม
โดย
มีเล็กๆน้อยๆเด้ให้น้องก็เฮ็ดได้พี่น้องเนาะเราก็มีบ่หลายเราก็อยากให้น้องจักช่วยเหลือจน
โดย
นั่นแหละบ่มี เฮ็ดได้น้องว่า ไปกวดก็สี่มื้อก็สี่แสนห้าแสนเนาะบัด
แม่นสี่
โดย
หลังจากสี่มื้อก็ไปต่ออีกพี่น้องยาก็สี่แสนห้าแสนอีกโอ้ยก็เห็นใจน้องเพิ่น
แสนห้าแสน
ชื่อได้เงินมาเล็กๆน้อยๆก็ซื้อบักพริกไปเด็กเป้งนัวเนาะ
โดย
โอ้ยลูกก็ลูกยังน้อยพี่น้องเอ้ยเฮือนชานก็
โดย
แม่นอยู่
แทบสิบ่มีอยู่
โดย
พ่อก็พ่อเฒ่าแม่ก็แม่เฒ่า
โดย
โอ้ยเห็นใจน้องเพิ่นพี่น้องเนาะนี่แหละทางเฮาก็เลยว่าบ่มีเฮาก็แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น
โดย
โดย
สู้ๆเนาะลุงจันทร์เนาะ
โดย
โดยโดย
เฮาก็เห็นดูเพิ่นเฮ็ดได้มนุษย์คือกันพี่น้องเนาะ
โดย
อืม
อ่าถ้าว่าอยากซอยน้องเพิ่นก็ให้ติดต่อมาเนาะลุงจันทร์เนาะ
โดย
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 โอ้มาซอยน้องเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย
ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะอยากจะช่วยเหลือทั้งเอ่อครอบครัวนอ้งดำเนาะก็ติดต่อมาทางช่องลุง
โดยบ่ บ่หลายก็ให้ซอยค่าหือค่ายาน้องเนาะ
อ่าแม่นใหญ่ลุงจันทร์ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ น่าสงสารเอ็นดูตอนนี้เนาะก็คือ
โดย
อ่าลำบากที่สุดเลยเนาะ
โดย
ตอนนี้เพราะว่าหาหยังก็หา
โดย
เอ่อ
พอได้แต่กิน
ผู้เดียวว่า
โดย
ผู้เดียวโดย
ซั่นซะเนาะ เพราะว่าคนในในเฮือนนี่มีอยู่ห้าคนบ่ลูกห้าทั้งเจ้าเนาะ
คน
หกคน
หกโอ้
แต่หลานเพิ่นก็ไปเอ็ดละเอ็ดงานมื้อละห้าสิบเพิ่นก็บอก
โดยพ่อแม่พี่น้อง อืม โดยโดยโดย
ไปก็ไปนำเพิ่นก็ได้เติมน้ำมันนำเพิ่นนั่นแหละโดย
ภายในหกชีวิตพ่อแม่พี่น้องก็คือมีสาวน้อยคนเดียวเนาะ
โดย โดย
อ่าเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องก็สาวน้อยก็แถมเมนูอ่อนอีกได้
อืมแถมมี
โดย
เมนูอ่อนอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พยาธิประจำตัวอีก
โดย
โดยไปได้อ้
โอ
ทาง
ยู่ไปชั่วคราวไปหาเพลอก็โดย
อ่าน้องเพิ่นก็
โอ
เอ่อ้ ได้ลูกใหม่ๆหากก็ประมาณยี่สิบแปดมื้อมั้งประมาณเนาะ
โดยยี่สิบแปดมื้อ
อืม
อืมลูกเพิ่นก็ได้ยี่สิบแปดมื้อพี่น้องยังบ่ฮอดเดือนเนาะ
โดย โดย
แถมน้องบัด
อืมน้องเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมบ่ค่อยค่อยแฮงบัดนี้
โดย
เพราะว่ามี
เงินค้ำก็บ่มี
เอ่อพยาธิประจำตัวนำว่าซั่น
อ้อ
อ่ะจังใดจังใดก็ให้กำลังใจน้องเพิ่นลุงใหญ่เนาะเ
เนาะ แม่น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 
โดย
พราะว่าให้น้องเพิ่นก็
เฮาก็มีแต่ให้กำลังใจน้อง
ใจเพิ่น
โดย
เพิ่นเนาะ
โดย
ทางเฮาก็มีอ่ะน้ำใจลูกอ่ะ
โดยขอมกขอบใจเด
เล็กๆน้อยๆแล้วโดย้
อ
เฮาก็อยากช่วยหลายแหละพี่น้องเนาะให้ได้
โดยขอมกขอบใจโดย
โดยโดยเฮาก็บ่มีเฮาช่วยได้ส่ำเฮาช่วยเนาะลูกจันเนาะ
โดย
ก็อยากช่วยน้องให้วิตทุกข์วิตยากแต่ว่าเฮาก็บ่มี
โดย
โดย
เฮามีหลักก็มีแต่น้ำจิตน้ำใจนี่แหละเป็นห่วงเป็นใยน้องเพิ่นนะ
นี่ก็ลุงจันทร์ก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆละ
โดยโดย
ได้ลุงก็สิได้ให้สิบพันกีบ
โดยขอมกขอบใจเด้อ
อ่
โ
โดย
า
ดย
สาธุให้เพิ่
โดย
อ่า
นอยู่ดีมีแรงเด้อส
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
าธุ
โดยอ่า
โดยก็ขอให้เจ้า
โดย
อ่า
หายพยาธิโรคาไว้ล่ะเนาะ
แม่น หาย
โดยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็เลี้ยงลูกให้ใหญ่ไว้ล่ะเนาะ
หายไวๆ
โดย
โดย
ถ้าลูกเจ้าใหญ่ก็คงสิสบายหรอกเนาะ
โดย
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 อ่าทางเฮาก็ได้โอ้ลมกันเนาะ
จังใด จังใดก็
โดย
ให้กำลังใจน้องเพิ่นคือ
จันเนาะ โดยโดยเฮาก็ให้กำลัง
โดย
เก่าไว้พี่น้องเอ้ย
ใจน้องเพิ่น ให้เพิ่นหายพยาธิโรคาซะเนาะ
สาธุ
โดยทางทีมงานเราก็สิได้
โดย
โดย
ลำลาน้องเนาะ
โดยโดยโดยได้โอ้ลมกับน้องพอ
โดยสบายด
สบายด
สมควร
ี
สีบายด
โดย
โดย สีบายด
โดยโดยโดียขอบใจพี่น้องเนาะเฮาก็ได้โอ้ลมกับน้องดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือสิฮู้เรื่องราวของน้องไปพร้อมๆกับลุงใหญ่เนาะอ่าสุดท้ายนี้ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องขออวยชัยให้พรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่ทุกท่านให้พบแต่สิ่งดีๆเนาะสร้างลูกปุกขึ้นให้พระคุ้มครองเด้ออย่าอย่าให้เจ็บอย่าให้จนให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแฮงมั่นยืนมั่นยืนกล่าวคำว่าสำบายดี